ตอนนี้ดอกทานตะวันบานที่ทุ่งทานตะวัน ใกล้วัดชอนเหล็กไฟชอนสารเดช อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ทุ่งทานตะวัน ใกล้วัดชอนเหล็กไฟ ชอนสารเดช อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี กำลังบานสะพรั่ง สวยงามมาก ตอนนี้เรามาอยู่ที่ทุ่งทานตะวันที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้ นะเพื่อนำเมล็ดไปขาย ตอนนี้ดอกกำลังออกสวยงามมาก นะใกล้ๆวัดชอนเหล็กไฟ ชอนสารเดช นะลพบุรีของเรานี่เอง ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ทุ่งทานตะวันใกล้วัดชอนเหล็กไฟ ชอนสารเดช อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี สวยงามมาก
ชมทุ่งทานตะวันดูดอกทานตะวันบาน
อำเภอโคกสำโรงจังหวัด
ชมกันแล้วชมกันอีกชมกันให้จุใจ
ร่อง กว้างใหญ่มาก
ในทุ่งทานตะวัน
กำลังบาน นะแล้วก็
ใกล้วัดชอนเหล็กไฟ อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี
ดอกทานตะวัน สวยงามมากกำลังบานเต็มที่ อยู่ที่ทุ่งทานตะวันใกล้ๆวัด ชอนเหล็กไฟ ชอนสารเดชอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี วันนี้เรามาอยู่ที่ทุ่งทานตะวัน ใกล้วัดชอนเหล็กไฟชอนสารเดชอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ดอกทานตะวันก็กำลังบานสดสะพรั่ง เริ่มออกดอก สวยงามมาก แต่ละดอกกำลังผลิบานก็มีบานแล้ว และในที่สุดก็จะได้ เมล็ดของดอกทานตะวันออกมา ซึ่งชาวบ้านก็จะเอาไป แกะ เมล็ดออกจากดอก แล้วก็นำไปบริโภคต่อไป ทุ่งทานตะวัน บานที่ ลพบุรี ซึ่งตอนนี้ดอกเนี่ยมีการผสมเกสรโดยธรรมชาติมีผึ้งมาเกาะ มี การเกิดปฏิสนธิแล้วก็เกิดเป็นเมล็ดดอกทานตะวันขึ้นมาจำนวนมากมายในดอก พอแก่จัดเนี่ยชาวบ้านก็จะ เอาเมล็ดเนี่ย ไปขาย นะได้ผลผลิตออกมา นี้เรามาอยู่ที่ทุ่งทานตะวันที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้เพื่อนำเมล็ดไปขายนะตอนนี้กำลังออกดอกเมล็ดกำลังจะเกิดขึ้น นะที่ใกล้ๆวัดชอนเหล็กไฟ ชอนสารเดช อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี